จริงๆแล้ว ความเป็นครูอะ ลูกศิษย์ก็เหมือนลูกเราคนหนึ่งถ้าลูกศิษย์ เราก็ต้องเหมือน รักลูกศิษย์เหมือนรักลูกเรา เราก็ต้องการให้เขาได้ดี แน่ๆเลย อะไรก็แล้วแต่ที่เราแนะนำให้เขาได้ดีเพราะเราเป็นผู้มีประสบการณ์ก่อน นั้นสิ่งที่เราแนะนำไปเราไม่ได้ปรารถนาให้เขาไปในทางที่ไม่ดีอยู่แล้ว เมื่อเราแนะนำปุ๊บแล้วเด็ก เขาไปตามนี้แล้วเขาได้ดีดีนั่นคือสิ่งที่เราดีใจที่สุดแหละที่ลูกศิษย์ของเราเนี่ยได้อย่างนั้นจริงๆนะ เด็กที่ไปแล้วได้ดีเราดีใจด้วย <coughs> แล้วก็ยังเป็นกำลังใจที่เราจะทำให้กับเด็ก รุ่นหลังๆต่อไป รุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นสิ่งที่สะท้อนกลับมาให้เราสิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือเราไปไหนกันแล้วแต่ เจอคนเรียกเราว่าสวัสดีครับครูสวัสดีครับครู มันรู้สึกมันเป็นสิ่งชโลมใจให้เราแบบ เราจะต้องเป็นครูที่ดีต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเหมือนเราจะเกษียณหรืออะไรแล้วแต่ก็คือในความเป็นครูของเราเนี่ย มันเป็นภูมิใจที่เราสร้างเด็กขึ้นมาให้ได้ดีอ่ะ นั่นคือ มันอยู่ในใจของเราเลยนะครับ